สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตผลของการใช้กะปินะครับเป็น ยาเร่งราก ในการตอนกิ่งนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ ผมตอนว่าจนหลงลืมเลยนะครับว่าทำไว้ มาอัปเดตดูก็ รากเต็มไปเลยครับ จะตัดไปปลูกนะครับทีนี้ครับ รากแน่นทีเดียวนะครับ ใช้งานได้ดีทีเดียวเลย ผมก็ ลืมไปเลยนะครับว่าได้ตอนกิ่งนี้ไว้ รากเต็มเลยนะครับ ก็เป็นการอัปเดตนะครับในการที่เราใช้ กะปินะครับ จากคลิปก่อนๆที่ผมตั้งคำถามว่า ทำไมนะครับกะปิถึงเป็นยา เร่งรากได้นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อมูลและก็วิธีการทำอยู่นะครับว่าใช้กะปิใช้ยังไงนะครับ ซึ่งผมจะให้ลิงก์คลิปนั้นไว้ที่ ข้างบนนี้นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับ รากแน่นตึ๊บเลยครับก็ไม่ได้สนใจจน ขุยมะพร้าวก็แห้งเลย ตอนแกะนะครับเราก็ระวังหน่อยนะครับอาจจะต้องใช้คัตเตอร์ช่วยนะครับ ถ้าไปดึงมากเดี๋ยวรากขาดก็เสียดายนะครับ ถ้าเรามีฮอร์โมนเร่งรากก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเราก็สามารถใช้กะปิได้นะครับจากเหตุผลของคลิปก่อนๆที่ผมทำไว้นะครับก็ไปดูกันได้นะครับว่า ทำไมกะปิเร่งรากได้แล้ววิธีการใช้นะครับว่าใช้ยังไงแบบง่ายๆเลยนะครับ ได้ผลชัวร์ กิ่งหม่อนกิ่งนี้ก็ พร้อมแล้วสำหรับการไปปลูกนะครับ หากชอบคลิปผมก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ